หนึ่งปีที่ผ่านมาแล้วเนาะของนวัตกรรมวัฒนชีวาที่เราออกสู่ตลาดในเมืองไทย มีผู้คนสนใจเยอะแยะมากเลยทีเดียว เพราะมันเป็นนวัตกรรมที่ช่วยชะลอวัย ย้อนวัย ซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งสุดปรารถนาของทุกคนในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้เนาะ
ทุกๆเดือนตุลาจะเป็น International Longevity Month ผมถือโอกาสตั้งมันไปว่าเดือนวัฒนชีวาสากล ก็เป็นเดือนที่ทั่วโลกเขาตั้งให้เป็นเดือนที่ควรจะมีการขยายมีการ สื่อให้กับผู้ที่ผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดี
ผมก็จะ ออกกำลังกายเนี่ยยังยังคล่องแคล่วว่องไวยังยังรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงอยู่ความสามารถความอดทนในการเดินในการที่จะออกกำลังกายจิตใจที่มันยังผ่องใสเนี่ยยังเมนเทนได้อยู่ตลอด
แหมทุกคนก็อยากจะย้อนวัยเนาะอยากจะอายุน้อยลง หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อยากแก่ว่างั้นเถอะอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ไม่อยากจะแก่ไม่อยากจะ สุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะพอรับประทานนวัตกรรมวัฒนชีวาแล้วเนี่ยมันทำให้เทโลเมียร์ของเรายาวขึ้นทำให้เราอ่อนวัยลงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรับประทานต่อเนื่องมาค่ะ
ผมจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าจะดังก๊อกแกลกอยู่ตลอดเวลา ก็เลยมาลองทานดูเกือบเกือบสองเดือน ปรากฏว่าข้อเข่าเนี่ยไม่มีอาการเท่าไหร่แล้ว เอ๊ะ เป็นเราอุปทานหรือเปล่า จากการพิจารณาด้วยเหตุผลต่างๆ มันก็โอเค มีความสุขนะฮะ เหมือนกับถูกลอตเตอรี่สักร้อยใบ
ผลิตภัณฑ์นี้มีความแตกต่างเห็นได้ชัดเจน เวลาเราพักผ่อนเนี่ยเราเป็นคนนอนเยอะ แต่คุณภาพการนอนไม่ดี แต่เนี้ยเรา deep sleep เพราะว่าเราใส่นาฬิกาพวกนี้นาฬิกา healthy เนี่ยมันจะเช็คสุขภาพในการนอนของเรา เราสามารถหลับลึกได้นานมากทำให้เราสดชื่นขึ้น อารมณ์ดีขึ้น แล้วมันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าตัวเดียวอยู่
ก่อนหน้านี้ก็เป็น work from home นะครับอพอกลับมาที่ทำงานปุ๊บเนี่ยน้องที่ออฟฟิศคนหนึ่งเขาเจอเราวันแรกเนี่ยเขาก็ทักเลยว่าเออทำไมหน้าตาใสขึ้นนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ช่างตัดผมเขาก็จะบอกว่า ผมยาวเร็วนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ
นวัตกรรมตัวนี้มันทำให้เราเนี่ยมั่นใจขึ้นทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราควรจะแนะนำให้คนที่เรารักอะลองทดลองดูลองเปิดใจดู
ถ้าเขารับประทานแล้วก็ได้ผลดีอย่างเรา เราก็อยากจะแนะนำ